โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Tower of God ไม่ใช่เกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมจะมาเล่น PVP ในโหมด Chaos นะครับ ซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายแล้วด้วยเพื่อนๆ เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับโค้งสุดท้ายในการไต่อันดับ ranking เพื่อรับเพชรตอนจบอีเวนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่าตึงเหมือนกันเพื่อนๆ เพราะผมเนี่ยอยู่อันดับ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะ แล้วประเด็นคือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยคะแนนเพิ่มมาเยอะ แต่ไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ขยับเลยครับ นั่นหมายความว่าคนเนี่ยมันออกันอยู่ตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเยอะแบบมากๆนะ คืนนี้เนี่ยผมน่าจะได้นั่งเล่นเกม เจ็ด บาปไต่ rank ยาวๆแน่เลยนะ อ่ะก็มาดูทีมที่ผมจะใช้วันนี้กันดีกว่าครับสำหรับทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมยอดฮิตที่คนใช้กันเยอะมากๆนะครับ จะมีเป็นน้องยอน Urek Mazino นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม จะเป็นรีวายเพื่อนๆ โดยจุดเด่นของรีวายนะครับ เอกลักษณ์ภารกิจที่เตรียมพร้อม เมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบสัญลักษณ์ป้องกันให้กับตนเองเป็นเวลา สอง turn และจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนนะครับ และไอ้ท่อนต่อไปที่ผมกำลังจะพูดนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นสาเหตุหลักที่คนหยิบรีวายตัวนี้เอามาลงทีมนะ เพราะเมื่อรีวายใช้ skill ครับ จะสามารถถอน effect buff ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมดตัวละ หนึ่ง อันได้เพื่อนๆ ซึ่งมันจะเกิดก่อนที่ skill จะแสดงผลด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเพียงแค่เรากดใช้ skill รีวายปุ๊บ buff ของศัตรูเนี่ยก็โดนถอนออกเลย แล้วหลังจากนั้นรีวายก็จะโจมตีศัตรูนะครับ เพราะฉะนั้นรีวายเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาแก้ทางพวกตัวละครที่ใช้ buff อมตะหรือว่า buff โล่ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะ Urek Mazino เพื่อนๆ เป็นตัวละครที่มันแจกโล่ฟรีตั้งแต่เริ่มต่อสู้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่ดีของรีวายเนี่ยก็จะเป็น skill ที่สองเพื่อนๆ จะเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ พร้อมกับสามารถทำให้ศัตรูติดเชื้อเป็นเวลาหนึ่ง turn ได้นะครับซึ่งแน่นอนคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะใช้รีวายเฉยๆเพื่อนๆ หลังจากที่ผมเล่นมาพอสมควรนะ ผมก็เริ่มรู้แล้ว เทคนิคที่สามารถให้ Urek Mazino ปลดโหมดได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ เพราะอูแลกนะครับมันจะโหดมากๆ ก็ต่อเมื่อตนเองรอดชีวิตโดยพลังชีวิตเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอูแลกก็จะทำการถอน debuff ทั้งหมด แล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์อมตะกับ buff ผู้ปกครองหอคอยเป็นเวลา สอง turn นะครับ ซึ่งไอ้ buff ผู้ปกครองหอคอยเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage จากการโจมตีเป้าเดี่ยว หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอัตรา critical อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูนะ ส่วนตัวสุดท้าย support ตำแหน่งสี่ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆ ผมใส่ตัวที่สามารถดันค่าพลังได้สูงที่สุดเฉยๆนะ โดยคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็น galan แอล อาร์ ครับ ก็ค่าพลังทีมของผมตอนนี้เนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่น เพื่อนๆ แน่นอนว่าอาหารที่กินจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับ ก็ถ้าไม่เจอตึงๆจริงๆ ผมน่าจะได้เปิดก่อนนะ พอพวกตึงๆเนี่ย ค่าพลังเขาแบบ สองแสนแปดหมื่น บวกเลยนะครับ <laughs> เอาจริงผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้ พี วี พี โหมดสามัญค่าพลังมันดันกันมาเท่านี้แล้วนะ อ่ะโอเคก็มา setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยทีมนี้กันเลยครับ โอเคมาครับ อ่าทีมเดียวกันเลยนะครับ เขาก็ใช้รีวายแต่เราได้เปิดก่อนนะครับ วิธีทำให้อูแลกปลดโหมด โอเค เรียบร้อยศัตรูยอมครับ <laughs> โอเคครับมา ทีมเหมือนกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเราได้เริ่มก่อนเพื่อนๆ วิธีทำให้อูแลกปลดโหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเอ่อเช็ค damage ของตัวเองด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมใช้รีวายก่อนหนึ่งใบครับ เพื่อถอน buff นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะหวดน้องยอนเพื่อนๆ เอาเอาไปหนึ่งหมัดน้องยอนนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้อูแลกครับ ปิดเกม ไปครับ นี่เลย ปลดกรออก่อนนะครับ แล้วก็หวดน้องยอนไป โอเค อ่าสามแสนสี่นะครับ อูแลกเราจะไม่ตายเพื่อนๆ นี่แล้วก็ปลดโหมดพอดีครับ เพเรียบร้อยนะครับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราคีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แทบจะการันตีได้เลยอะว่า one shot ศัตรูได้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีโล่ก็ตามนะ เพราะอูแลกเขาเมื่อกี้เนี่ยโดนไป สองแสนแปดหมื่น เพื่อนๆ แบบที่มีโล่ด้วยนะ โอเค ก็ตอนนี้เราได้เปรียบด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใช้การ์ดน้องยอนนะครับ โจมตียอนเขาให้หมดเลย เดี๋ยวข้างหลัง <laughs> เขาใช้เป็น galan เหมือนกันด้วยนะ เฮ้ย เอาจริงตอนนี้ทีมนี้มันฮิตใช่ไหม โอเค เราเป็นอมตะด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือแข่ง ใช้ยอนกันละ มา ไปครับ หนึ่ง ไปสอง แล้วก็สาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ยอนเขาไปกองแล้ว น่าจะจบแล้วล่ะแบบนี้
冗談じゃねえ。
โอเค โล่น้องยอนหายนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เรายังเหลืออูแลกเพื่อนๆ <laughs> รีไวเราก็ยังเหลือนะ ตัวเรามากกว่านะครับ ไป ตอนนี้ตัวตายกันเยอะแล้ว น่าจะเก็บได้ไม่ยาก ไปเลยครับ Blue at the end โอเค เรียบร้อยนะครับ ดี วาย โอเคศัตรูยอมครับ
バランスが崩れるだろ。
โอเคครับมา รอบนี้ เรามาเจอเป็นลิเลียนะครับ คือสองตัวนี้มันล็อกนะทุกคนใช้กันหมดตอนนี้ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวผมถอน เออถอนถอน buff ดี วาย เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อยไปก่อนหนึ่งหมัด โอเคแล้วก็เล็งหัวเลยครับไปเหมือนเดิม โอเค ต่อยไปครับ สามแสนห้า สามแสนหกนะกำลังดี damage
この俺の出番か。
เรียบร้อย โอเคโอ้โหยังไงก็ one shot ครับ combo นี้ของจริงแต่เงื่อนไขคือเราต้องเปิดก่อนด้วยนะ โอเค เรามีเกาะนะครับเกาะยังไม่หายนะสบายๆเลย อมตะด้วย เรียบร้อยศัตรูยอมครับ
バランスが崩れるだろ。
โอเคครับมา เจอทีมรีวายนะครับ ก็ไปเรียบร้อยศัตรูยอมครับ
バランスが崩れるだろ。
โอเคครับเดี๋ยวคนเดิม คนเดียวเมื่อกี้ที่เขากดยอม ยอมไหม โอเค <laughs> ขอบคุณครับ
バランスが崩れるだろ。
อ่ามาครับ อ่าคราวนี้เจอริมูรุแล้วนะครับเอาจริงริมูรุก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะแต่ว่าริมูรุมันเป็นไม่ระบุไง ผมเลยว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ ก็ไปครับเหมือนเดิม รีวายเปิดนะครับ ต่อยไปหนึ่งที แล้วก็เก็บอูแลกเขาครับ ไป โอเค แล้วข้อดีของโบนี้เนี่ยคือเราผ่านโล่ของน้องยอเนี่ยได้สองฮิตใน turn แรกเลยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ข้างหลังฮะคามิล่าฟ้าเหรอ ตัวเขาแปลกมาก โอเค โอเค ไปครับ เรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก็ เดี๋ยวคนเดิม <laughs> เฮ้ยเจอคนเดิมเบิ้ลเบิ้ลบ่อยมากเลยวันนี้ เรียบร้อยขอบคุณครับ
バランスが崩れるだろ。
มาครับตาสุดท้ายนะครับเอาจริงเพื่อนๆน่าจะได้เห็นวิธีเล่นแล้วล่ะ ก็มา จบด้วยทีมริมูรุนะ ไปเลยครับ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวผมก็ต้องรีบไปแบบทำคลิปปั่นแต้มอะไรพวกนี้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเขากดอีโมจิมานะครับผมเสร็จแล้ว ตอนแรกๆที่ผมไม่ได้กดเนี่ยคือผมไม่ได้เซตไว้นะ โอเค ถอยไป อุ้ยสามเจ็ดตายไหมเนี่ย โอเคไม่ตายครับสวยงาม
この俺の出番か。
เรียบร้อยโอ้โหเอาจริงตอนนี้กลับมาเปิดก่อนได้เปรียบนะ <laughs> แต่ว่าถ้าโหมดอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยค่าคอสมันจำกัดนะครับอย่าลืมนะ แล้วประเด็นคือสองตัวโกงอย่างอูแลกกับน้องยอนเนี่ยค่าตัวตอนนี้ยังแค่พันหนึ่งเองนะ ถือว่าน้อยมากนะครับตัวอื่นถ้าแบบโกงๆแบบนี้เนี่ยมันต้องแบบประมาณ สามพัน แล้วอะเออ สองพัน เกือบ สามพัน นะ โอเค มาครับ ดอกที่หนึ่งดอกที่สอง ดอกที่สาม เรียบร้อย
苦痛を与えずに殺してやるよ。
อูแหลกถึกแล้วด้วย ตอนนี้ได้มาลบ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับฟันไม่เข้าเลย
苦痛を与えずに殺してやるよ。
ขั้นสามดิบลูเนี่ย โอเค ไปครับ เก็บให้เขาเลย
この俺の出番か。
Blue at the end โอเค แล้วก็ปิดเกม ขอบคุณครับ เรียบร้อย
俺がいたらバランスが崩れるだろ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี โหมด Chaos
ヒーローっつうもんは遅れて登場するもんだろ。
รอบนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱え。